บทที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ช่วยชีวิตปลานกแก้ว โดย อิงสโตนขีดล่างแฟนตาซี ตื่นขึ้นมาในรุ่งเช้าชินสือโอได้เดินไปดูห้องของเด็กทั้งสี่คนนั้นทีละห้อง พวกเขาต่างกำลังหลับสนิทกันอยู่ กอร์ดอนถีบผ้าห่มจนแทบจะตกลงบนพื้น มิเชลห่อตัวเองไว้จนเหมือนกับรังไหมไม่มีผิด เวลานอนเชอร์ลี่มักจะหดตัวไว้และหมอนก็ไม่ได้อยู่ที่ใต้หัวแต่กลับกอดไว้ที่อก พาวอลิสแค่ได้ยินเสียงเปิดประตูเบาๆก็รีบลืมตาขึ้นมาอย่างเร็ว สวัสดีตอนเช้านักแข่งรถ ชินสือโอยิ้มและพูดขึ้น ยังเช้าอยู่เลยหลับต่ออีกสักพักเถอะ พาวอลิสลูบหน้าและรีบสวมเสื้อยีนของตัวเอง จากนั้นก็พูดอย่างเกรงใจขึ้นว่า เมื่อคืนผมนอนดึกมากพระเจ้าช่างเหลือเชื่อจริงๆนอนอยู่บนเตียงจนดึกมากถึงจะหลับไป ชินสือโอให้เขานอนต่อแต่เขากลับตื่นขึ้นมาแล้ว ชินสือโอออกไปวิ่งกลับมาก็เห็นพาวอลิสกำลังถูพื้นอยู่อย่างคล่องแคล่ว ทำให้พื้นห้องรับแขกที่สกปรกมากกลายเป็นสะอาดหมดจดขึ้นมาทันที สะอาดจนปรากฏให้เห็นลวดลายของพื้นไม้เมเปิล ไฮเพื่อนทุกอาทิตย์บริษัทรับทำความสะอาดจะส่งคนมาเก็บกวาด นายไม่ต้องทำหรอก ชินสือโอโอบไหล่เขาไว้และเอ่ยขึ้น พาวอลิสยิ้มจนเห็นฟันขาวและพูดออกมาด้วยเสียงเบาๆ อย่าเลยชินสุขอนามัยของคนในบ้านก็ต้องให้คนในบ้านเป็นคนทำความสะอาด การเก็บกวาดบ้านเป็นการฝึกฝนที่ดีเยี่ยมอย่างหนึ่ง ชินสือโอเอาไม่ถูพื้นวางไว้อย่างดี ตบไปที่ไหล่เขาและพูดขึ้น เตรียมตัวกินข้าวเช้ากัน ในขณะที่เขาเข้าห้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก็พบว่า เอ็ม เอส เอ็น ที่อยู่บนคอมพิวเตอร์มีข้อความทิ้งไว้ พอเปิดดูก็เป็นวินนี่ที่ส่งคลิปวิดีโอมาให้ เขาจึงทักกลับไปใหม่สุดท้ายวินนี่ก็ได้รีบตอบรับอย่างทันที ชินกลับมาจากวิ่งแล้วเหรอ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ดีมากเลยวินนี่ช่วงนี้เกิดเรื่องที่น่าสนใจขึ้นเล็กน้อย ครั้งหน้าถ้าคุณมาที่ฟาร์มปลาจะต้องตกตะลึงแน่ คุณอยู่ไหน ทำไมถึงดูเหมือนเหนื่อยล้ามาก ฉันอยู่ที่ไมอามี่พระเจ้าฉันเพิ่งปรับเที่ยวบินต่อไปต้องบินที่ไมอามี่แล้วที่นี่อากาศดีมากแต่ผู้ชายอเมริกาน่ารังเกียจมาก มิน่าละสายการบินแอร์แคนาดาที่บินมาอเมริกาถึงใช้พนักงานต้อนรับที่เป็นป้าป้า ชินสือโอยิ้มเล็กน้อยขณะที่ฟังวินนี่บ่น ทันใดนั้นประตูห้องนอนก็มีเสียงเคาะดังขึ้น ชินสือโอหันหลังไปกำลังจะพูดขึ้นว่า Come in สุดท้ายหูจือก็ได้ลุกขึ้นและวิ่งพุ่งออกไป แค่มันใช้ปากก็สามารถเปิดประตูได้แล้ว ใบหน้าอันเรียวเล็กของเชอร์รี่ก็ได้ปรากฏขึ้นมา เธอหลบอยู่ที่นอกประตูพร้อมกับเอ่ยถามอย่างเอียงอาย คุณคุณช่วยสอนหนูหน่อยได้ไหมว่าอุปกรณ์เครื่องครัวพวกนั้นใช้ยังไง ชินสือโอกวักมือเรียกให้เธอเข้ามา และมายืนอยู่ที่หน้ากล้องเพื่อพูดคุยกับวินนี่ ดูสิฟาร์มปลาของผมมีสมาชิกใหม่ เชอร์รี่จ้องมองที่หน้าจออย่างแปลกประหลาดใจ เมื่อเห็นวินนี่ที่แต่งหน้าอย่างละเอียดอ่อน ใบหน้าสวยสดงดงามบุคลิกเรียบร้อยและมีระดับบนใบหน้าอันเรียวเล็กของเธอก็ปรากฏให้เห็นความตกตะลึงและใฝ่หา ว้าวสาวน้อยสวยจังนี่คือใครเหรอ วินนี่ยิ้มทักทาย หลานสาวของคุณเออบักและยังมีหลานที่เหลืออีกสามคนเพิ่งมีเมื่อวานนี่เองตอนนี้พักอยู่กับพวกเราที่นี่พวกเขาเห็นว่าฉันเหงาเลยมาอยู่เป็นเพื่อนฉัน ชินสือโอโอบเชอรี่ไว้และพูดอธิบาย เชอรี่ทักทายสินี่คือพี่วินนี่ ว้าวพระเจ้าเธอสวยมากเลย พี่วินนี่เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดเท่าที่หนูเคยเห็น เชอรี่จ้องมองอย่างตาโต วินนี่ทำมือส่งจูบให้เธอและพูดหัวเราะออกมาอย่างมีความสุข รอให้เธอโตขึ้นเธอก็จะสวยกว่าพี่วินนี่อีก ชินสือโอเรียกเด็กๆทั้งสามคนขึ้นมาเจอกับวินนี่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดออกมาอย่างชัดแจ้ง แต่วินนี่ที่รู้ว่าเออบักไม่มีลูกสืบตระกูล ก็พอจะเข้าใจแล้วว่าเด็กทั้งสี่คนนี้คือคนที่ชินสือโอเก็บมาเลี้ยง ดังนั้นจึงเลี่ยงที่จะพูดเรื่องหนักหน่วงและเปลี่ยนมาชื่นชมพวกเขา โดยไม่พูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัว โอเค ถ้าอย่างนั้นคุณพักผ่อนเถอะดูเหนื่อยล้ามากเลยเพิ่งลงจากเครื่องใช่ไหม ขอมาจะไปทำอาหารเช้าแล้ว ชินสือโอบอกลาวินนี่จากนั้นก็ปิดคอมพิวเตอร์ พวกเธอจะกินอะไร ดื่มอะไร แค่บอกฉันก็พอแล้ว ชินสือโอเอ่ยถามขึ้นแต่ในความเป็นจริงแล้วเขาค่อนข้างที่จะกลัดกลุ้มในใจ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ขี้เกียจคนหนึ่ง แม้แต่อาหารเช้าของตัวเองเขายังขี้เกียจทำ ตอนนี้เพิ่มเด็กมาอีกสี่คนก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย แต่ว่าเขาจำเป็นต้องเรียนรู้การแบกรับภาระและความรับผิดชอบ เด็กทั้งสี่คนส่ายหน้าพร้อมกันพวกเขาเลือกเองไม่ได้ชินสือโอจึงใช้โทรศัพท์ค้นหาตำราอาหารของเด็ก พบว่าเด็กควรกินขนมปังธัญพืชนมวัวและน้ำผลไม้คั้นสดในตอนเช้าไม่ควรกินไส้กรอกและเบคอน ต้องกินไข่ทอดเพิ่มโปรตีนแต่ว่าการทำไข่ทอดก็ต้องพิถีพิถันหน่อยไม่พลิก เป็นการทอดด้านเดียวให้มีความสุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไข่ทอดแบบน้ำเชื่อมเป็นการทอดสองด้านให้มีความสุกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าทอดสุกจะเป็นไข่ทอดชีส ชินสือโอเริ่มปวดหัวแล้วคนแคนาดาค่อนข้างพิถีพิถันกับอาหารเช้ามาก พยายามเสริมไขมันเพื่อให้พลังงานแก่ร่างกาย และพยายามเสริมพวกโปรตีนและวิตามิน พยายามเลี่ยงกินอาหารและเครื่องดื่มที่มีสารปรุงแต่งมากเกินไป ชินสือโอยุ่งอยู่กับการทำอาหารอยู่ประมาณ สี่สิบ กว่านาที เขาคั้นน้ำส้มน้ำแอปเปิลและน้ำแอปเปิลแดงสายพันธุ์เรดเดลิเชียสอจัดคู่เข้ากับนมวัวสดที่มาส่งในตอนเช้า อีกทั้งยังมีไข่ทอดและแผ่นปลาทอดอีกหนึ่งจานใหญ่ สลัดผลไม้และผักอีกหนึ่งจานและสุดท้ายคือแผ่นขนมปัง ชูชู่สุดท้ายก็เสร็จสักที ชินสือโอถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก เขายกอาหารไปไว้บนโต๊ะและเรียกให้เด็กๆมากิน ในขณะที่กำลังกินอาหารหลังจากที่เด็กทั้งสี่คนตักอาหารเช้าใส่จานบ้างเล็กน้อยแล้ว พวกเขาก็ได้ลงไปนั่งยองๆที่พื้น โดยไม่นั่งที่โต๊ะอาหาร สุดท้ายชินสือโอก็ตระหนักได้ว่าชีวิตในอดีตของเด็กเหล่านี้ทำให้พวกเขามีอุปนิสัยที่รู้สึกต่ำต้อยมากเกินไป เป็นเช่นนี้ไม่ได้เขาต้องหาวิธีสร้างอุปนิสัยที่มั่นใจในตัวเองและการมองโลกในแง่ดีให้กับพวกเขาขึ้นมาใหม่ เลี้ยงเด็กนี่เหนื่อยมากเลยนะ ชินสือโอรู้สึกเศร้าโศกในใจ พูดจนปากเปื่อยปากแฉะจนอีกนิดเดียวชินสือโอก็จะลงไปนั่งยองๆกินข้าวกับพวกเด็กๆแล้ว แต่พวกเด็กๆก็ยังไม่ยอมที่จะขึ้นมานั่งที่โต๊ะ กระรอกเสี่ยวหมิงวิ่งซวนเซเข้ามา เมื่อสักครู่ชินสือโอกำลังยุ่งอยู่กับการทำอาหารเช้าอยู่ในครัวเลยไม่ได้ให้อาหารมัน จึงทำได้เพียงแค่มากินด้วยกัน เมื่อเห็นขนอ่อนนุ่มสีน้ำตาลแดงทั้งตัวของเสี่ยวหมิง บนใบหน้าของเชอรี่ก็ปรากฏให้เห็นรอยยิ้มของหัวใจที่กำลังเต้น ชินสือโอลากเทอามานั่งที่โต๊ะและให้เสี่ยวหมิงรออยู่ที่ข้างจานอาหารของเธอ จากนั้นจึงพูดขึ้น มาเชอรี่ เธอป้อนอาหารให้เสี่ยวหมิง เสี่ยวหมิงเหรอ ใช่แล้วนี่เป็นชื่อของมันต่อไปเวลากินข้าวเธอต้องป้อนข้าวมัน พวกเธอกินข้าวด้วยกันนะ เชอรี่ออกแรงพยักหน้าด้วยเหตุนี้เธอจึงนั่งอยู่ที่โต๊ะและสร้างความแตกต่าง ปัญหาของเด็กคนอื่นๆจึงสามารถแก้ไขได้ สุดท้ายทุกคนก็นั่งลงที่โต๊ะอาหารและกินอาหารมื้อเช้าจนเสร็จ ในตอนเช้าต้องไปสำรวจฟาร์มปลาชินสือโอจึงพากอร์ดอนและมิเชลขับเรือหัวกว้างสไตล์ไครเมียออกสู่ทะเล จิตสำนึกโพไซดอนดำดิ่งลงไปในทะเล ชินสือโอได้ลอยไปลอยมาอยู่ที่บริเวณใกล้ๆกับหินปะการัง สุดท้ายเขาก็เห็นปลานกแก้ว สามสี่ ตัวทะลุออกมาจากชุดนอน เมื่อห่อหุ้มร่างกายเพื่อป้องกันตัวเองในเวลานอนของตัวเอง ปลานกแก้วสามารถถักทอ ชุดนอน ได้โลกใต้ท้องทะเลนั้นค่อนข้างมหัศจรรย์ วิธีการถักทอ ชุดนอน ของพวกมันเหมือนกับตัวไหมพ่นเส้นใยเพื่อทำรังไหมไม่มีผิด พวกมันจะพ่นเมือกสีขาวใสออกมาทางปาก โดยใช้ครีบท้องและครีบหางเป็นตัวช่วย ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงก็สามารถถักทอเป็นรังห่อหุ้มทั้งตัวได้ ด้วยเหตุนี้ปลานกแก้วก็สามารถหลบซ่อนอยู่ใน ชุดนอน ของมันได้แล้วพวกมันสามารถนอนหลับได้สนิทไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลว่าจะถูกนักล่าจับกินเป็นอาหาร แต่ทว่าในบางครั้งที่มันถักทอชุดนอนได้แข็งเกินไป หลังจากที่ตื่นนอนในตอนเช้าหากปากของมันกัดออกมาไม่ได้ก็จะทำให้มันถูกกักอยู่ในนั้นจนตาย เช่นนั้นก็ช่างน่าเวทนาเสียจริง หากจะหวังให้กลุ่มเพื่อนด้วยกันมาช่วยนั้นก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าพวกเพื่อนๆจะคิดว่าพวกมันกำลังพักผ่อนอยู่จึงไม่อยากรบกวน ปลานกแก้วชอบอยู่รวมกันเป็นกลุ่มซึ่งเป็นปลาประเภทที่มีความสามัคคีมาก รังไหมที่มีขนาดใหญ่หรือเล็กสิบกว่ารังได้ซุกอยู่ตามซอกแนวปะการังอย่างยุ่งเหยิง ในจำนวนมากได้ถูกกัดจนแอตกออกแล้ว แต่ก็มี สามสี่ อันที่ยังไม่ได้ถูกเปิดออก ชินสือโอจึงสัมผัสได้ถึงอารมณ์ของความวิตกกังวลออกมาจากรังไหมรังหนึ่ง ชินสือโอเดาว่าต้องมีปลานกแก้วที่กำลังถูกกักขังไว้ เขาจึงใช้พลังโพไซดอนควบคุมโดยการหนีบรังไหมและใช้ความแหลมคมของหินปะการังกรีดให้เป็นช่องเปิดอ้า จากนั้นปากของปลาตัวหนึ่งก็ได้ยื่นออกมา มันค่อยๆกัดรังไหมให้แตกและว่ายหนีออกมา ช่างน่าสนใจมากชินสือโอรับรู้ได้ว่าเมื่อปลาตัวนี้หนีออกมาได้ มันได้หายใจอย่างโล่งอก ไม่ไกลมากมีหอยนมสาวทะเลยักษ์ที่เป็นสิ่งล้ำค่ามากกำลังก้าวขยับอย่างนุ่มนวลเพื่อไปหาอาหารในทุกซอกทุกมุม บอลหิมะเหมือนกับค่อนข้างสนใจในตัวมัน มันจึงว่ายน้ำลงไปและจ้องมองหอยขนาดใหญ่นี้ด้วยดวงตาที่เบิกกว้างและความรู้สึกที่อยากลอง จากนั้นจึงอ้าปากราวกับอยากที่กลืนกินมันเข้าไป ชินสือโอตกใจจนฉี่แทบราดเขารีบไปปลอบโยนเจ้าบอลหิมะไว้ ถ้าหากมันกลืนกินสิ่งนี้ลงไปในปาก เขาอาจจะต้องสูญเสียเงินไปกว่าหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ หอยนมสาวทะเลยักษ์ไม่รู้ว่าตัวเองเพิ่งจะเดินอยู่บนเส้นของความตาย เมื่อมันหาสาหร่ายหางม้าได้มันจึงยื่นตัวออกมาและกินสาหร่ายเหล่านั้นเข้าไป เมื่อสำรวจดูฟาร์มปลาอย่างรวดเร็วหนึ่งรอบ แล้วพบว่าไม่มีปัญหาอะไรฉินสือโอจึงเอาจิตสำนึกโพไซดอนกลับมา เด็กทั้งสี่คนไม่มีอะไรทำคิดไม่ถึงว่าพวกเขาจะทำความสะอาดวิลล่าอีกครั้ง ชินสือโอจึงจนปัญญาแล้วเขาจะต้องเข้าไปในเมืองเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับเงื่อนไขการส่งพวกเขาเข้าเรียนในโรงเรียนให้ได้ จากนั้นชาร์กและซีมอนสเตอร์ก็ได้มาหาเขา พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้น ไฮบอสรู้ไหมว่าใกล้จะมีพายุคลื่นมาแล้ว ชินสือโอมองค้อนใส่และพูดขึ้น รู้แน่นอนพวกนายจะตื่นเต้นกันไปทำไม อยากจะพักผ่อนเหรอ ซีมอนสเตอร์ยกมือขึ้นปฏิเสธและเอ่ยออกมา ไม่ใช่บอสตอนนี้เป็นโอกาสดีอย่างหนึ่งโอกาสดีที่จะจับเพรียงตีนเต่า เพรียงตีนเต่าเหรอ ชินสือโอเกาหัวเขารีบไปที่หน้าคอมพิวเตอร์และค้นหาข้อมูลของสิ่งสิ่งนี้ ช่างน่าอายมากที่ในความเป็นจริงแล้วเจ้าของฟาร์มปลาอย่างเขามีความรู้เกี่ยวกับท้องทะเลอันกว้างนี้น้อยมาก